一つ目は愛。あなたと私は一つ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。三つ目に思う。あなたは何？
ครับสำหรับขั้นตอนแรกให้เรานำกิ่งไม้หรือวัสดุอะไรก็ได้นำมาตัดให้มีขนาดพอดีเท่ากับปากขวดนะครับ
私
แล้วนำมายัดไว้ขวางกลางปากขวดครับ จากนั้นให้นำกิ่งเฟื่องฟ้าที่มีดอกพอเหมาะตามที่เราต้องการ ออกแรงดัดสักเล็กน้อยเพื่อให้กิ่งเฟื่องฟ้านั้นมีความโค้งงอดูเป็นธรรมชาติ จากนั้นให้นำกิ่งเฟื่องฟ้าเสียบปักลงไปภายในแจกันนะครับ โดยให้กิ่งเฟื่องฟ้าแช่อยู่ในน้ำ แล้วมาต่อกันด้วยที่ใบฟิโลเดนดรอน ซึ่งเรานำมาเป็นไม้รองเวลาเรานำมาเสียบใส่แจกันให้เราคำนึงถึงระดับความลดหลั่นของไม้หลักและไม้รอง ให้อยู่ในระดับที่พองาม จับแล้วขยับปรับองศา ให้ไม้มีความโดดเด่นทางด้านหน้าให้ได้มากที่สุด จากนั้นตามด้วยใบรองสอง มือหนึ่งจับประคองใบรองใบแรก และจะต้องให้ก้านใบและก้านดอกนั้นแช่น้ำทุกครั้ง ตามด้วยใบรองสาม เสียบปักลงในแจกันโดยคำนึงถึงความลดหลั่นให้มีความพอดีงาม จากนั้นตามด้วยไม้ประกอบ หรือใบเศรษฐีเรือนนอกของเรานั่นเองครับ โดยจะเสียบปักเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้แจกันของเรานั้นดูเป็นธรรมชาติและดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
私。三つ目。